สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพัฒน์ ยิ่งอริยกุล เป็นตัวแทนของกลุ่ม project สื่อการเรียนการสอนเรื่องสหกรณ์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 9 เลขที่ 32 33 34 35 และ 36 จะมารายงานความก้าวหน้าของ project โดยเปอร์เซ็นต์นั้นคิดจากเวลาในแผนปฏิบัติงาน คือนำเวลาที่กำหนดในแต่ละขั้นตอน มาหารด้วยเวลาทั้งหมดที่ใช้ คูณด้วย100โดยขั้นตอนของเรานั้นจะมีอยู่ 16 ขั้นตอน เริ่มที่ 1. หาอาจารย์ที่ปรึกษา คิดเป็น 1.52% 2. ระดมความคิดเกี่ยวกับข้อมูลเรื่องสหกรณ์ คิดเป็น 3.03% 3. สืบค้นข้อมูลเรื่องสหกรณ์เพื่อนำข้อมูลมาจัดทำสื่อการเรียนการสอน คิดเป็น 7.57% 4. รวบรวมข้อมูลที่สำคัญแล้วนำมาแยกเป็นหมวดหมู่ให้ละเอียดถี่ถ้วน คิดเป็น 7.57% 5. ผ่านการนำเสนอโครงร่าง หรือ draft และอาจารย์โอฬาร คำจีนเซ็นอนุมัติ คิดเป็น 12.12% 6. แจกจ่ายงานไปยังฝ่ายที่รับผิดชอบตามหัวข้อที่ได้ตกลงกันไว้ คิดเป็น 1.52% 7. นำข้อมูลที่รวบรวมไว้มาทำเป็นโครงร่างพร้อมจัดหมวดหมู่ คิดเป็น 7.57% 8. สร้างกลุ่มใน Facebook ในการประชาสัมพันธ์สื่อการเรียนการสอนที่ทำขึ้น คิดเป็น 3.03% 9. จัดทำวีดิทัศน์สื่อการเรียนการสอน คิดเป็น 15.15% 10. นำให้อาจารย์อภิญญาทดลองใช้และกรอกแบบประเมินผล คิดเป็น 10.61% 11. ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 ทำแบบทดสอบก่อนเรียน คิดเป็น 1.52% 12. ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 ได้เรียนรู้ผ่านสื่อการเรียนการสอน คิดเป็น 10.61% 13. ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 ทำแบบทดสอบหลังเรียนและประเมินสื่อ คิดเป็น 4.54% 14 รวบรวมแบบประเมินและตัวชี้วัด คิดเป็น 3.03% 15 รวบรวมเอกสารทั้งหมด คิดเป็น 9.09% และขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ 16 ส่งผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ คิดเป็น 1.52% ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนเดียวที่เรายังไม่ได้ดำเนินงานนะคะ สรุปได้ว่าเราดำเนินงานไปแล้ว 98.48% ของทั้งหมด และเหลือที่ยังไม่ได้ดำเนินการ 1.52% ของทั้งหมดค่ะ ขอบคุณค่ะ